ท่านประธานที่เคารพครับกับผมวันนิวัติ สมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตที่จะอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านประธานครับ การศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ผมมีความเชื่อ เชื่อมั่นอยู่เสมอว่าการพัฒนาประเทศที่แท้จริง คือการพัฒนาด้านการศึกษา เห็นได้จากแต่เห็นได้จากงบประมาณ หน้าต่อไปเลยนะครับ เห็นได้จากงบประมาณ กระทรวงศึกษาธิการซึ่งมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอด ถูกลดความสำคัญ สองหมื่นสี่พัน ล้านตัวเลขกลมๆครับ หรือ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็บปวดครับ เจ็บปวดกับการศึกษา ขออนุญาตหน้าต่อไปครับ การศึกษานี้เป็นเรื่องของคุณภาพและโอกาส ท่านนายก และคณะรัฐมนตรี ได้ทำการปรับลดงบประมาณส่วนนี้ลง จะส่งผลไปยังคุณภาพการศึกษา และโอกาสทางการเข้าถึงการศึกษา หน้าต่อไปเลยครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ผลสัมฤทธิ์การศึกษาของเด็กไทยถือว่าตกต่ำ อันนี้คือตัวชี้วัด ของต่างประเทศนะครับ ต่อไปเลยนะครับ นี่คือตัวชี้วัดของต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นผลสอบปีซ่า หรือผลสอบ อี เอฟ Education First นะครับผลสอบปีซ่าวัดอยู่สามสิ่งครับ ทางด้านการอ่าน ประเทศไหนสอบใช้ภาษาประเทศนั้น ทางด้านคณิตศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ ของไทยนั้น ก็ยังทรงตัว แต่ในด้านของการอ่าน ตกลงอย่างมีนัยสำคัญครับ ตกลงทุกปีทุกปี หน้าต่อไปเลยครับ ส่วนอันนี้ก็คือผลสอบ อี เอฟ วัดด้านภาษาอังกฤษนะครับ ตกลง ตกลงจนกระทั่ง อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำและต่ำมาก คืออยู่อย่างนี้มาโดยตลอด แต่ล่าสุดนะครับ ปีที่สอบล่าสุด ในอาเซียนเนี่ยมีเพียงพม่าประเทศเดียวที่อยู่ต่ำกว่าไทย น่าตกใจครับ ท่านประธานครับการ ตัดงบประมาณของกระทรวงศึกษาลงนี้ เป็นการตัดงบลงทุนค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงงบดำเนินการงบดำเนินงานขออภัยครับ แต่การตัดงบนี้อาจจะดู ไม่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเป็นการลดรายจ่ายทางด้านการสร้างอาคารแต่ไม่ครับ การตัดงบครั้งนี้จะส่งผลทำให้ครูอัตราจ้าง หรือว่าลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยราว สองพัน คนตกงาน ทันที โดยที่ไม่ได้รับเงิน ช่วยเหลือเยียวยาเลยแม้แต่บาทเดียว เด็กนักเรียนเอง จะได้รับผลกระทบตรงนี้ไปเต็มๆครับ เนื่องจากคุณครูที่ถูกปรับลดไป สองพัน กว่าคนเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กด้วยโรงเรียนในเขตชนบท ที่ท่านนายกประยุทธ์ เพิ่งพูดไปนะครับบอกว่าโรงเรียนมีเด็กสอง ยี่สิบคนสามสิบคนมีครูหนึ่งคนจะอยู่ยังไง เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังว่ามันอยู่ได้ นะครับ สำหรับตอนนี้ครับเด็กได้รับผลกระทบสูงสุด เนื่องจากคุณครูที่ถูกปรับลดไปเนี่ย บางรายบางท่าน จะเป็นครูที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หรือว่าคุณครูท้องถิ่นนะครับคุณครูที่มี คุณครูภูมิปัญญาท้องถิ่น ขออนุญาตขึ้นสไลด์นะครับ อันนี้นะครับชี้ชัดได้เลยนะครับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำและต่ำมาก ภาษาอังกฤษ ต่อไปเลยครับ การจัดสรรงบประมาณ ปีนี้ อ้างอิงไปถึง การพรบโอนถ่ายโอน โอนงบประมาณในปีหกสามนะครับมีการดึงงบประมาณของกระทรวงศึกษาคืน สี่พันเจ็ดร้อย บาท สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทตัวเลขกลมๆครับ แต่มันเป็นที่น่าเจ็บปวด เรื่องความปลอดภัยของเด็กควรจะมาสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง แต่ในส่วนที่ตัดลดลงไปนี้เป็นส่วนของการซ่อมแซมบำรุง บำรุงซ่อมแซมไฟฟ้าของโรงเรียนในสังกัดสพฐทั้งประเทศ หน้าต่อไปครับ อันนี้คือส่วนน้อยนะครับ หลายโรงหลายแห่งมอดทั้งหลัง เหตุเพราะไฟฟ้าขัดข้องเช่นเดียวกันหมดครับ มีโรงเรียนหนึ่งครับ ไทยรัฐด้านบนครับ มีผู้เสียชีวิตด้วยเป็นนักผจญเพลิง ครับ อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ขออนุญาตหน้าต่อไปครับ การให้ความปลอดภัยในโรงเรียน เมื่อกี้เรื่องวัคซีนท่านนายกก็ได้พูดไปแล้วนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าจะได้วัคซีนที่มีคุณภาพ สหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปนะครับก็ได้เริ่มใช้แล้วตั้งแต่เด็กใน สิบสอง และ สิบห้า ปี ขออนุญาตหน้าต่อไปครับ วันนี้มีของมาขายครับท่านประธาน อันนี้ครับ คือแท็บเล็ต เมื่อสมัยสิบปีที่แล้ว แท็บเล็ตนี้นะครับ เป็นแท็บเล็ตจากโครงการ แท็บเล็ตเพื่อการศึกษาไทย One Tablet per Child นะครับ ของตั้งแต่ท่านอดีตรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ใช้งบประมาณปีห้าเจ็ดเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท แต่สามารถกระจายแท็บเล็ตตัวนี้ ให้กับเด็ก ประถม ศึกษาปีที่หนึ่งแล้วก็มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้ ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับขออภัยครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนทั้งประเทศเนี่ยแต่น่าเสียดายครับที่ต้องถูก หยุดไปแล้วก็ไม่ได้รับการสนับสนุนหรือส่งเสริมต่อเลยจากรัฐบาลที่ ปฏิวัติรัฐประหารเข้ามา ขออนุญาตหน้าต่อไปครับ ภาพนี้ครับ แสดงถึงความรู้สึก คนที่วาดเนี่ยคือน้องนักศึกษาจากวิทยาลัยเพาะช่าง กำลังเป็นประเด็นอยู่ในโลกออนไลน์ขณะนี้ฮะ ผลงานภาพชื่อเราชนะ มันสื่อถึง ชัยชนะยังไงครับ ไม่ได้สื่อถึงชัยชนะเลยมีแต่ความหดหู่ อมทุกข์เจ็บปวด นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชน หรือว่า คนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาของประเทศนี้กำลังคิดอยู่ตอนนี้ บีบให้จนแล้วก็ไปแจกเขา กดให้ไม่มีความรู้ จะได้ปกครองง่ายๆ ปล่อยให้ป่วย แล้วค่อยรักษา โดยใช้เงินภาษีที่รีดมาเป็นการสร้างบุญคุณ ท่านประธานครับ ก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ยเด็กโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยครูหนึ่งคนจะเรียนได้ยังไง โรงเรียนในพื้นที่ของผม ใช้ความพยายามมากความเสียสละของคุณครูแล้วก็ผู้อำนวยการสถานศึกษา ก็ทำเหมือนกันทุกที่ครับจัดผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อสร้างอาคาร เพื่อสร้างนั่นสร้างนี่เพื่อหาครูมาเพิ่มในส่วนที่ขาด ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผู้ดูแลงบประมาณฉบับนี้ผมเชื่อมาโดยตลอดครับว่าตัวท่านเนี่ย ก็ให้ความสำคัญด้านการศึกษา มาโดยตลอด คุณพ่อผม เรียนชั้นนายพันทหารราบรุ่นเดียวกับท่าน ท่านก็บอกว่าท่านท่านนายกเนี่ย จะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือ ในโรงนอน ใช้มากกว่าการ ให้ความสำคัญด้านนี้ โดยไม่สนใจกลุ่มเพื่อนฝูง ที่นั่งนับเลขกันอยู่ด้านหน้าโรงนอน ถือว่ามีความสนใจแต่ การที่ท่านมาถึงจุดนี้ได้ ท่านลืมไปแล้วหรือว่าการศึกษานั้นทำให้ท่านมาถึงจุดนี้ ผมสงสาร น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่จบใหม่ ตอนเกิดก็เจอกับต้มยำกุ้ง มาช่วงนี้เจอโควิด หางานไม่ได้ก็เจอวิกฤต ท่านประธานครับผู้นำที่ดีต้องมีวิสัยทัศน์ มีการวางแผนระยะยาวต้องรู้ทันโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กระบวนการคิดต้องเป็นระบบ มีบัตร ที่ผ่านมา รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้จัดทำงบประมาณ เหมือนไม่ได้วางแผน กู้มาแจก กู้มาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ผมไม่รู้สึก มั่นใจได้เลยพี่น้องประชาชนไม่สามารถมั่นใจได้เลยและการจัดทำงบประมาณทุกปีผมจะพูดเสมอว่า หนึ่งในการจัดทำงบประมาณที่ดีก็คือต้องถูกต้องตามสถานการณ์ท่านนายก ไม่ได้ให้นโยบายตรงนี้ทำให้พวกเรามั่นใจได้เลย ผมขออนุญาตที่จะไม่รับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปีหกห้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป